สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้พี่พามาตื่นมาตัดไม้ มาตัดไม้ไว้เป็นที่ตั้งของสปริงเกอร์นะคะเพื่อนๆดู พี่สาวพี่พาเดินมาว้ายตกใจหมดนะคะ ดู ดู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 ดอกดินเพื่อนๆขึ้นแล้ว
งามคักงามแม่นโอ้ยมาดูมาดู
โอ้ย นี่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 อีกกอหนึ่ง นู่นตรงนู้นอีก แล้วก็ดอกกระเจียวก็ขึ้นแล้วเด้อกระเจียวก็ได้กินแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย
กำลังขึ้น
อืม ยายต้องขุดไหม
จะเอามันเอาไว้เถอะ
อุ้ย
จิกินนี่จิต้มให้ มันงามบ่น่ากินหรอก
ปลูกไว้ไม่กินได้ไงล่ะ พี่สาวบอกจะกินนั่นนั่นอีกหน่อหนึ่งนั่นตรงนั้นอีกกอหนึ่ง แต่ดอกไม่ขึ้นตรงนั้นเอ้ย ไม่ยอมขึ้น นี่
อืม
อุ้ยนั่นขึ้นเต็มเลยยาย กำลังขึ้น
อืม
จ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาน้ำมาใส่อีกเนาะ
นี่เด็กดอกอมดอกเลยนี่
น้ำมาใส่ จ้ะ คุณแม่พี่สาวแกไม่สบายนะคะแต่แกก็อดไม่ได้ย่อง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 ขย่องขย่งมาดูพี่ภา นี่เพื่อนๆ พี่สาวบอกจะกินมันทำไมมันงามอุ้ย อย่างนี้ก็มีด้วยเนาะคนนานๆจะได้มาเห็นสักทีหนึ่งจะไม่ให้พี่ภากินได้ไง ของพี่ภาปลูกเอาไว้พี่ภาไปขโมยมา จาก จากในป่า สนุกสนุกเพื่อนๆ ไอการไอการไปขโมยของป่ามาปลูกเนี่ยโอ้ยมันสนุกจริงๆ มามาขอยืมมีดขุดหน่อย ขุดนิดนึงขุดนิดนึง ไม่อยากดึงเขากลัวเขาสะเทือน แงะแงะแงะนิดนึง
นี่แค่นี้แหละ
วันก่อนวันก่อนก็มาเก็บไปต้ม <laughs> ไม่แอบเก็บไม่บอกพี่สาว นี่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 ก็จะขึ้นอีกยายเห็นไหม
เออ
ขึ้นหมดมันเต็มตรงนี้แหละ แล้วก็ไม่ได้เก็บกินมันมาหลายปีแล้วมันมันก็จะขึ้นเรื่อยๆ จะให้มันโรยลาทิ้งทำไม
ที่ได้มันสวยเว้ย เออพอดีเลย
จ้ะ ดูเพื่อนๆดูแม่พี่สาวจะหวง จะไม่ให้พี่พาหม่ำ เสร็จ
วันนี้จะไปบ้านตาอีกไหมนะ
นี่ค่ะ เอ้
อ๋อ
ย
ยายจะใช้อะไรไปให้ยายบ้างล่ะ นานนานนานเสียแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เพื่อนเพื่อน น้ำพริกพี่พาก็โขลกเอาไว้แล้ว แต่มันเผ็ด ว่าจะซื้อปลาปลามาเพิ่มอีก ปลาสองตัวไม่พอไม่พอพริกสงสัยใส่เยอะไปมันเผ็ดเผ็ดหูตาเหลือกเลย อดไม่ได้อดไม่ได้ขอขอขออยู่ เพื่อนเอ้ยดอกจุ่มจุ่มดอกจุ่มจุ่มพี่สาวหัว ขโมยพี่สาวกินเนี่ยไปขโมยไปขโมยมาจากป่าก็ไปกับพี่สาวนี่แหละ ดื่มพญานาคคนละขวด ขวดเล็กยังจำได้อยู่นะสี่ปีห้าปีที่แล้วนี่ เฮ้ย แต่แต่พี่พามาปลูกผิดที่พี่พาอยากจะย้ายที่ พี่พามาปลูกใต้ต้นมะขาม
เฮ้ยมันชอบอยู่ใต้ต้นไม้
แต่ แต่พี่พาว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะจะทำน้ำมาปล่อยไว้ให้เขาสักสักสักนั่นหนึ่ง
ชอบอยู่ในป่าโลกๆนี่แหละนี่
นี่เพื่อนๆพอได้กินนะเนี่ย ดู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  เพื่อนๆจ๋าได้กินกันหรือยังบ้านพี่พาได้กินแล้วเด้อ พี่พาเปิดน้ำมามาใส่
มันยังไม่ถึงยามมันนะเนี่ย
เนาะมันต้องฝน
ใช่
ฝนลงเนาะ
อืม
แต่อันนี้พอดี พี่พามาเปิดน้ำใส่ผักหวานพี่พาก็เลย เขาก็เลยได้ด้วยกัน ดูเพื่อนๆพี่พาตื่นมาก็มาทำงานเลยแต่แต่เช้า นี่นั่งฟันเนี่ยเพราะว่า เวลาเราปลูกสปริงเกอร์มันจะต้องมี อ๋อไอ้นี่มันมาจากไร่ประดวนนี่นะ
ใช่
ดอกมันปลิวมา
ใครจะมารับผิดชอบ
โอเคเพื่อนๆได้แล้วมื้อนี้ นะคะคนอื่นไม่ตื่นเต้นพี่พาตื่นเต้นจังเลย โอเคค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ นะคะขอวางก่อน